บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้เฮาตื่นขึ้นเฮาจะมาเตรียมอาหารแปลกๆให้คุณสาครั้งแรกนะจ้าพี่น้องจ้า จะมาเบิ่งว่าอาหารครั้งแรกของลิสาที่เตรียมให้อ้ายตีบนี่สิเป็นจั่งใดนะจ้า บอกเลยว่าครั้งแรกอีหลีจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกนักรบนะมันก็ต้องมีครั้งแรกในการฝึกฝนนั่นล่ะเนาะจ้าพี่น้องคะ บ่มีงานใดบ่มีอีหยังที่ประสบผลสำเร็จในครั้งแรก มาเบิ่งว่าการทำแซนด์วิชของลิสานี่สิเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง อันดับแรกลิสาก็จะเอาแฮมจ้ามาแบบดาดๆให้มันสุกเนี่ยจักหน่อยจะได้มีความหอมเนาะจ้า แล้วก็ไปพักไว้ เออ อันนี้เบิ่งเขาเจ้ามาอีกรอบนึงเด้อจ้า แล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นเลยจ้าพี่น้องคะ ผิดถูกจั่งใดก็ถ้าเบิ่งเอาเด้อสิประสบผลสำเร็จหรือสิเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง บอกเลยว่าลิสาตั้งใจทำแฮงจ้า อยากให้อ้ายตีบได้กิน เพราะว่านางก็บ่ได้พักผ่อน แล้วนางก็กินหยังบ่ค่อยได้จ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือนางก็มีความเครียดคิดนำแม่อีหยังนำแม่หลายอย่างนะจ้าพี่น้อง ข้าวนางก็บ่ค่อยกินเลย แล้วก็อดหลับอดนอนไปนำกันเทิงลิสาเทิงอ้ายตีบนั่นล่ะจ้า ก็เลยอยากจะเฮ็ดว่าอ่าพวกแซนด์วิชพวกขนมปังอีหยังนี่ให้นาง แต่ก็ลิสาก็เลยบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็ไปเบิ่ง YouTube มาก็เฮ็ดตามเขาเจ้าไปแบบนี้เลยจ้า อะใส่ไปก็คือจั่งเพิ่นบอกล่ะจ้า อุปกรณ์เฮาก็มีครบเบิดทุกอย่าง แต่ว่าสิเป็นคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดบ่ก็มารอลุ้นกันอีกเทื่อนึง ก็รอลุ้นว่ามันสิไหม้บ่ เอาใส่ไปจ้าพี่น้องค่ะ ใส่มายองเนสใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็สิใส่ซอสพริกไปนิดนึงจ้า เพื่อจะให้มันมีความเผ็ดนิดนึง หน้าตามันก็สวยอยู่เด้จ้า ก็ย้อนว่าคาถ่ายรูปนี่แหละจ้า ข้างล่างไหม้เบิดพี่น้อง ข่อยเทิงหัวเราะจ้า แต่ว่าก็บ่รู้สิพลิกจั่งใด เอามาจั่งซี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าข้างเทิงมันจะบ่ไหม้ส่ำนี้ก็น่าจะกินได้ แต่ข้างล่างบ่ได้เลยจ้าพี่น้องค่ะ ลิสาก็โอ้ยเฮ็ดจั่งใดดีล่ะบัดทีนี้ เอา ในเมื่อมันได้เฮ็ดแล้วอีหยังแล้วเนาะจ้า ก็พยายามเฮ็ดต่อไปก็มีครั้งที่สองก็จะเปลี่ยน แต่ว่าก็จะเอาขนมปังมาใส่เนาะจ้า แล้วก็จะเอาไส้อันเก่านั่นล่ะจ้ามาใส่ ก็บ่เป็นหยังตีบเอ้ยกินไปก่อนเด้อเมียเฮ็ดบ่เป็นจ้า ก็อยากให้ผัวได้กินเนาะ นางก็เบื่ออาหารบ่ฮู้สิเฮ็ดอาหารอิหยังให้นางกินแล้ว เพราะว่ากับข้าวก็หลายอย่างน่ะเฮ็ดไว้ก็บ่กินเนาะจ้าพี่น้อง ก็อยากเปลี่ยนอีหยังแปลกๆแหวกๆแนวให้นางกินก็เออกินไปตามอันนี้ละเด้อตีบเด้อ ฉันเฮ็ดบ่เป็นเธอก็ต้องทำใจและก็ยอมรับในความเฮ็ดขนมแบบนี้บ่เป็นจ้า กะอ่ะบ่เป็นหยังดอกมารอเบิ่งว่านางสิกินบ่กินจ้า ลิซ่าก็พยายามบักคักกินมันเบิดแล้วผักเผือกก็บ่ใส่ดอกอันที่สองหั่น เบิ่งแล้วก็คงจะบ่ได้กินบ่ได้หยังดอกจ้า นี่แหละจ้า หลังจากที่เฮ็ดแนวอยากแนวกินอีหยังให้อ้ายตีบแล้วเรียบร้อย เบิ่งดูพี่น้องข้างล่างไหม้บักคักผู้ใดสิไปกินได้มีแต่มันสิด่าข้อยนั่นล่ะจ้า พี่น้องอ้ายตีบหั่นบ่กินแล้วบ่พอสิด่าเมียพร้อมพู้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบเนาะจ้าพี่น้องจะบอกว่าโอ้ยตอนนี้หมู่ข่อยสู้ชีวิตแฮงจ้าพี่น้องได้แต่คุยกับไอ้ตีบอกว่าเฮาสู้ๆเด้อที่รัก จั่งใดจั่งใดเฮาก็ต้องสู้ๆและก็อดทนดูแลแม่ ข้อยก็บ่รู้ดอกจ้าว่าอ้ายตีบเลาคิดอิหยังอยู่ตอนนี้ก็คือรู้ๆก็คือนางเครียดแฮงจ้าพี่น้องคะก็ได้ให้กำลังใจกันนั่นล่ะจ้าบอกว่าตอนเนี้ยแม่ก็สุขภาพนี่คือแย่มากๆเลยจ้าพี่น้องคะกินข้าวบ่ได้แต่ว่าลิสาก็พยายามน่ะบังคับให้แม่ย่ากินข้าวมื้อละนิดมื้อละหน่อยเพราะว่าจะได้กินยาเนาะจ้าเพราะว่ายามันแฮงแล้วก็แม่ย่านี่ก็ดื้อแฮงจ้าพี่น้องก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดหมู่ข้อยเมื่อยนำพาเลาเข้าห้องน้ำเบิดมื้อเบิดคืนนี่ล่ะจ้าเพราะว่าเลาบ่ยอมใส่แพมเพิร์สเลยถึงจะใส่แต่เลาก็บ่ยอมเยี่ยวใส่แพมเพิร์สจ้าพี่น้องซื้อกระโถนซื้อหยังมาให้นางก็บ่ยอมนั่งเยี่ยวเลยจ้าพี่น้องจ้าหมู่ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดอันนี้ก็คือสภาพข้อยลงมาเปลี่ยนกับอ้ายตีบจ้าตั้งแต่ตีสองจนฮอดเก้าโมงเช้าบอกเลยว่าลิสาบ่ได้นอนเลยจ้าแต่ก็เปลี่ยนกันกับอ้ายตีบแบบนี้ทุกคืนเลยจะบอกว่างานนี้อดหลับอดนอนอย่างคักจ้าพี่น้องลิสาก็พยายามอธิบายให้อ้ายตีบได้เข้าใจในหลายๆเรื่องเรื่องเกี่ยวกับแม่ป่วยนี่กะให้นางอดทนแล้วก็อย่าใจร้อนเนาะจ้าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้เฒ่าถามว่าบางเทื่อลิสาก็จ่มก็ฮ้ายก็ด่าเพราะว่าบางเทื่อมันก็หงุดหงิดมันก็เมื่อยเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าการดูแลคนป่วยนี่มันบ่แม่นอิหยังเป็นที่เป็นเรื่องง่ายๆเลยจ้าพี่น้องเป็นงานสร้างมากๆเลยดึกดื่นเที่ยงคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเอาแต่อกแต่ใจเจ้าของจ้าพี่น้องเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆรบกวนลูกไผก็คือบ่ได้นอนกันไปเลยนั่นล่ะจ้าเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ปวดขี้เดี๋ยวก็ปวดเหี่ยวอยู่พอสาดนั่นตอนอ้ายตีบมาเฝ้าก็เข้าห้องน้ำก็บ่รู้ว่าจะเข้าอีหยังนักหนาหันแม่จ้าพี่น้องบางเที่ยเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เหี่ยวบ่ออกได้แต่แฮงอยากไปซื่อๆประมาณนี้นะคนก็บ่แม่นผู้น้อยๆเนาะจ้าพี่น้องแล้วน้ำหนักโตแล้วทิ้งโตลงน่ะผู้มันพยุงนี่แหละมันเมื่อยจ้าพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นเวลาตีสี่บอกเลยว่าลิสาทั้งเมื่อยทั้งง่วงแบบบอกบ่ถูกเลยจ้าบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยเอาเป็นว่าแป๊บเดียวบ่ถึงสามสิบนาทีบางเที่ยก็สามสิบนาทีก็ปลุกเฮาเอิ้นเฮาเข้าห้องน้ำจ้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้อยู่เบิดคืนละอีโตนเทิงไอ้ตีบอีโตนเทิงโตลิสาเองนี่ละจ้าพี่น้องเพราะว่าแม่ย่าเราบ่ฟังเลยจักสิเฮ็ดจังไดคันสิเอาไปไว้บ้านพักคนชราหรือสิเอาไปไว้โรงพยาบาลก็อีโตนซาดหันแม่จ้าพี่น้องย่านว่าเอาไปไว้อยู่โรงพยาบาลอยู่ผู้เดียวสิเหงาสิตรอมใจคักกว่าเก่าเพราะว่าแนมบ่เห็นลูกสะใภ้แนมบ่เห็นลูกชายแนมไปไสก็สิบ่เห็นตรงที่เป็นที่ของเจ้าของบ่แม่นเฮือนบ่แม่นซานเจ้าของหั้นนะหมู่ข้อยก็คิดลิโตนก็เลยบ่ได้เอาแม่ย่าวัยรุ่นไปไว้บ้านพักคนชราหรือว่าเอาไปไว้โรงพยาบาลหั้นแม่จ้าพี่น้องแต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องคันอยู่กันไปแบบนี้มันก็เมื่อยจั่งซี้แหล้วจักผู้ใดสิล้มป่วยก่อนไผล่ะเด้อบัดทีนี้นอกจากเมืองแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบแล้วข้อยกับไอ้ตีบก็บ่รู้ล่ะจ้าว่าผู้ใดสิป่วยก่อนไผเพราะว่ามันเมื่อยแฮงคักอีหลีจ้าตอนนี้ลิสาเสียสละตัวเองบักคักเลยกับไอ้ตีบเพราะว่าดูแลแม่เพิ่นบ่มีไผเนาะจ้าพี่น้องข้อยก็ว่าแม่ย่าข้อยนี่โชคดีคักเลยจ้าที่ว่าได้ลูกไผคือข้อยมาดูแล ข้อยจะบอกเลยว่าคนเกาหลีสะใภ้เกาหลีเขาบ่มาเบิ่งดอกจ้าพี่น้องคะ เขาจะเอาไปไว้โรงพยาบาลพู้น เพราะว่าเขาบ่ยอมเมื่อยแท้ เขาบ่ยอมเสียสละเวลาเขามาเบิ่งผู้เฒ่าแท้แน่นอน ขนาดพ่อแม่เขาเขายังบ่เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง คนเกาหลีน่ะเขาจะเอาไปไว้โรงพยาบาลเลย นี่ล่ะเหตุผลที่ข้อยบอกอ้ายตีบว่า ก่อนเธอสิจ่มสิฮ้ายสิด่าสิว่าให้ฉัน ให้เธอนึกถึงความดีฉันแหน่เด้อ ฉันดูแลพ่อแม่เธอ มันบ่มีผู้หญิงคนใดที่สามารถที่จะมาดูแลแล้วก็ฮักพ่อฮักแม่เธอได้ส่ำฉันแล้ว เพราะฉะนั้นฉันขออย่างเดียวก็คือตอนนี้ก็เห็นอกเห็นใจกันแหน่ มีหยังก็ค่อยๆคุยกันเว้าจากัน เพราะฉันกะพ่อแม่ฉัน ฉันก็บ่ได้มาดูแลคักขนาดนี้ เธอต้องเข้าใจฉันด้วยนะ กะนี่ล่ะจ้าพี่น้อง คันสิทิ้งไปตอนนี้กะอีโตนซาด จริงๆข้อยหนีกลับไทยก็ได้เด้อจ้าพี่น้องคะ เพราะว่าอยู่ไทยนี่ข้อยก็บ่ได้ลำบากขนาดนี้เนาะจ้า ทำการทำงานของเจ้าของไป บ่ต้องมาเมื่อย บ่ต้องมาอดทน แต่ความที่ว่าเฮาลิโตนเพิ่น เฮากะลิโตนผัวเฮานำ ฮักแม่ย่านำก็ดูแลกันไปจ้า จริงๆกะมันบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดคือข้อยดอกจ้า แต่ก็ย้อนความฮักความดีของข้อยที่ข้อยมีกับลาวหั่นล่ะ ความผูกพันพร้อม อะ ดูแลกันไปจ้าพี่น้อง บ่ต้องคิดอิหยังหลายเนาะ ก็สู้ๆกันไปเด้อจ้าช่วงนี้ ถ้าอ้ายตีบยังมองบ่เห็นความดีของลิสาก็ปล่อยไปเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็คือทำหน้าที่ของเฮาดูแลเพิ่นไปก่อนจ้า เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องคะ